ใครชอบดอกไม้สีม่วง เลี้ยงง่าย มีดอกทั้งปี ต้องต้นนี้ค่ะ ช้องนาง สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักต้นไม้เลี้ยงง่ายๆ สีสวยค่ะ ต้นช้องนาง ชื่อไทยไทย แต่ถิ่นกำเนิดเขาอยู่ในทางตะวันตกของทวีปแอฟริกา แล้วก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาอยู่ในแถบประเทศเราเนี่ยนะคะ ในภูมิภาคแถบนี้นานแล้วล่ะ แล้วก็มีปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยสมัยของรัชกาลที่ 5 ด้วยล่ะค่ะ คำว่าช้องนางเนี่ยแปลว่าผู้หญิงที่มีใจเดียวรักเดียวนะคะ ต้นของเขาเนี่ยเป็นต้นไม้ทรงพุ่มค่ะ ซึ่งมีขนาดสูงอยู่ประมาณ 2 เมตรถึง 2 เมตรครึ่งทีเดียว ความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 ซึ่งขนาดของทรงพุ่มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลูกลงดินหรือปลูกในกระถาง เพราะถ้าเราปลูกในกระถางเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมทรงพุ่มให้เขาเล็กกว่านี้ได้นะคะ ที่นี้ต้นช้องนางเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษคือเขาจะมีกิ่งอ่อนน่ะ เป็นทรงพุ่มแต่มีกิ่งอ่อน กิ่งของเขาเนี่ยสามารถที่จะพันรัดเกี่ยวไปกับต้นไม้ต้นอื่นๆ หรือระแนงไม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกต้นช้องนางในดินแล้วก็ตกแต่งให้เป็นทรงพุ่มให้สูง 2 เมตร แล้วก็ให้กว้าง ตัดแต่งบ่อยๆ แล้วก็ต้องปลูกในที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันค่ะ เราก็จะได้ต้นช้องนางที่มีดอกให้เราดูทั้งปีเลยค่ะ เราปลูกในกระถางเราก็ตัดแต่งบ่อยๆ เราก็จะได้ต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มที่เล็กมีขนาดเล็กนะคะ หรือเราจะเอามาปลูกแล้วให้เขาเนี่ยขึ้นไปพันเกี่ยวกับระแนงนะคะ อาจจะทำเป็นแถวยาวๆ ก็จะได้ต้นไม้ที่เป็นแนวรั้วที่มีดอกสีสวยนะคะ แล้วก็ออกดอกให้เราดูทั้งปีเพียงแต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยเขาชอบแดด เพราะฉะนั้นการปลูกช้องนางเนี่ยไม่ว่าจะปลูกในดินเพื่อให้มีทรงพุ่มที่ใหญ่หรือปลูกในกระถาง หรือปลูกเป็นแนวรั้วก็แล้วแต่เนี่ยต้องคำนึงถึงพื้นที่ตรงนั้นต้องมีแดด ไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีดอกให้เราดูบ่อยนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ ช้องนางเนี่ยก็จะมีสีที่เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นสีม่วง เป็นรูปแตรนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีเหลือง ซึ่งจะต้องเรียกว่าธรรมชาติออกแบบมาได้สวยมาก กลีบของเขาจะบาง แล้วก็มีดอกออกตามใบอะค่ะ ออกตามใบของเขา เพราะฉะนั้นต้องตัดแต่งบ่อยๆ แต่ข้อเสียของเขาก็คือ ดอกดกจริง ออกดอกบ่อยจริง แต่ โรยเร็วค่ะ ก็คือจะอยู่ได้ 2-3 วันเขาก็จะร่วนหล่นลงไปเลย ช้องนางเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เป็นไม้ผลัดใบ แต่ยังไงก็ตามเขาก็มีใบทิ้งร่วงหล่นลงมาบ้างนะคะ เป็นระยะระยะแต่ไม่ถึงกับว่า จะ ถึงช่วงที่ต้องผลัดใบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของดินปลูกนะคะ ช้องนางเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ต้องบอกว่าฝากเทวดาเลี้ยงได้เหมือนกัน แต่เขาก็ชอบดินร่วน นะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ การเตรียมดินปลูกครั้งแรกก็จึงสำคัญค่ะสำหรับที่บ้านเนี่ยเราปลูกในกระถางเป็นกระถางลูกเต๋าขนาด 30 เซนติเมตร เราใช้ดินอย่างนี้นะคะ ก็คือดินซื้อมาจากตลาดนี่แหละ 1 ส่วน แล้วเราก็ผสมกับปุ๋ยคอกก็คือขี้ไก่ผสมกับแกลบอะค่ะ และผสมกับ กาบมะพร้าวสับนะเพื่อให้มันดินมันโปร่งแล้วระบายน้ำได้ดีเนี่ยแหละค่ะเป็นวัสดุปลูกที่เราใช้ปลูกช้องนางในกระถางนะคะ แล้วเราก็ดูแลรดน้ำเขาอย่างสม่ำเสมอ จริงๆเขาก็อยู่ในพืชที่ว่าฝากเทวดาเลี้ยงได้แต่บ้านเราเนี่ยมันร้อนมากร้อนจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นก็รดน้ำเขาวันละครั้งที่บ้านนี่รดวันละครั้ง แล้วก็ตัดแต่งบ่อยๆ ก็จะมีดอกออกมาให้ดูตลอดเลยค่ะ ก็มีบ้างบางครั้งที่ไปต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ได้รดน้ำบ้างนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่ได้ค่ะ ทีนี้ช้องนางเนี่ยสีสวยนะ สีม่วงนะคะ อย่างเงี้ย แต่ก็มีสีที่อ่อนกว่านี้ด้วย เป็นม่วงอ่อนๆ ออก คล้ำๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไส้ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองเหมือนกัน สวยค่ะ แต่ดอกช้องนางเนี่ยต้องดูตอนเช้า ถ้าสายหน่อยแดดแรงก็จะเหี่ยว หรือไม่ก็จะร่วงลงไปเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบดูช้องนางนะจิบกาแฟไปด้วยก็ตอนเช้าค่ะ ตื่นมา ดูเขาตอนที่แดดยังอ่อนๆ สีของกลีบดอกไม้กับแสงแดดเนี่ย มันจะสวยมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ คงจบลงแค่นี้ค่ะ ใครสนใจก็หาซื้อช้องนางมาปลูกนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่อง Sabaijung Station ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ